ไปได้
น่ะ เห็นไหม
สิ
ใช่
อันนี้บทความนะคะ บทความที่ต่าง
บทความใช่ไหม เขาออกมาเดินดูแล้ว
ใช่ เขาเดินดูแล้วสำรวจแล้วนะคะ
ใช่ แล้วเดินดูข้างบนมันมีเส้นทางที่เดินอยู่แล้ว อา
ใช่นะแล้วก็เป็นเรียกว่าหลายๆหลายๆจุดเลยนะ
อา
อันนี้ขออนุญาตนะคะพอดีเราไปอ่านเจอนะ
อ๋อ
อยากให้ทุกคนเนี่ยฟัง เป็นบทความนะอย่าไปตัดสินใครนะคะอันนี้เราแค่ฟังกันเฉยๆใช่ค่ะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ
เป็นบทความเนาะ อืม ความคิดเห็นส่วนตัว อืม ใช่
ก็พอได้ฟังนะจากที่ท่านวิเคราะห์อันนี้นะคะเราก็เลยทำให้คิดว่า
มีโอกาส
เขา ใช่
อืม มีโอกาส คือคนคนนั้นเนี่ยแสดงว่าเขาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญไหม?
เป็นผู้เชี่ยวชาญนะ
ใช่ไหม?
แล้วเขาก็เรียกว่า อยู่ในวงการก็เรียกว่าคือเขาอยู่ในสายของ สืบสวนสอบสวน
อือฮึ
อือฮึ
อืม
ใช่เชิญนั่งค่ะป๋า
โอ้โฮ ให้นั่งเลยใช่ไหม
งานนี้นั่ง
มันจะยาวนะ
น่าจะยาวนะคะ
ถ้านั่งอะ อื้อฮือ
อ้าวแอดไปเจอมานะแอดไปเจอมานะคะนี่แหละนะคะ
อ๋อ อา
ก็เลย พอดีนะคะเจอนะคะป่าแดงนะคะก็เลย
อา
พูดถึงนะกรณีนี้นะ
อะฮะ
เพิ่งผ่านไปเมื่อไม่กี่ นาทีเองนะเรื่องนี้นะคะ
อืมใช่ไหม
FC ใช่ค่ะนะคะก็
อ๋อ
พอได้ยินแบบนี้นะคะก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออ
อืม
มันได้ความกระจ่างเกิดขึ้นแล้ว
อืม อืม คือ โอ้โฮ
อือฮึ
นี่เย็นก้นเลยนะเนี่ย อะไรเนี่ย <chuckles>
ของใครเนี่ยป้าจิม
<chuckles> โอ้โฮ
ป๋าคิดยังไงคะ
ก็เราให้เห็น หลาย ๆ คนที่นักวิชาการไม่ว่าจะเป็น
เกเว่ไปไหนหรือเปล่า
ทางด้านกฎหมายเอย นักวิชาการเอย
อือฮึ
เขาก็ออกมาพูดในทิศทางเดียวกันเยอะมาก
ใช่ใช่เยอะมาก
อันนั้นเขาไม่เกี่ยวนะ เขาเป็นคนกลางนะ
ใช่เขา
ไม่มีเอนเอียงไปฝั่งไหน
ถูกต้องค่ะ
อืม แต่เขาพูดอย่างนั้น ก็คือตามความคิดเห็นของเขา ตามหลักวิชาการจริงๆ
อืม อือฮึ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ อันนั้นน่ะ ไม่รู้ล่ะ คนอื่นเขาจะเชื่อไม่เชื่อ อันนี้เขาไม่ได้สนใจ แต่เขาวิเคราะห์ไปตามความคิดว่ามันเป็นไปได้
อือฮึ ใช่
นะ
อืมเป็นอย่างงี้นี่เองเนาะ
ใช่ อืม อันนี้น่าจะเป็นช่อง
อือฮึ
อีกช่องหนึ่งนะครับ เป็นช่องวันน่าจะเป็น
ช่องวันเนาะอะเดี๋ยวให้
ใช่ไหม
FC นะได้
อาช่องวันนะครับผม
ช่องวันแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็น
อา
สีเขียวด้วยไทยรัฐด้วยนะคะวันแล้วก็ไทยรัฐนะคะ FC
ใช่ครับผม ใช่ไหม โอ้โฮนะ
แล้วก็ ช่อง8นะคะที่ตอนนี้ที่
โอ้โฮ
โดยรวมแอด พอจะไอ้นี่ได้นะจะจำได้
อืม ใช่ไหม
แล้วก็รู้สึกว่าจะมีเป็นชุดเดิมตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้ามาในพื้นที่นะคะป๋า
โอ้โฮ ใช่ไหม
เป็นครั้งแรกที่เข้ามาในพื้นที่
อืม
โอเค
โอ้ หมักหมูเลย เลี้ยง นักข่าว
ไม่ใช่
<laughs>
โหป๋าไลฟ์สดโน
อ้าวเหรอ ไม่ใช่เนาะ
กดให้บ่าวนกด้วยสงสารแกขอบคุณค่ะพี่มดนะคะก็
อันนี้พูดเล่นนะเออ ฮะ
ฮะ
เขาเว้าตลอดเลย
ใช่นะ
อืมอา
ต้องบอกว่าเมื่อกี้ก็
ฮะ
เบนบอกเลยนะเบนเกรงเลยนะ
ใช่ไหม เหรอ?
ปากเขาจะขยับ
อืม
เบนเกรงเลยนะเมื่อกี้ถามเขาถามเรามานะเขาสัมภาษณ์เบนจะบอกเฮ้ยเบนจะตอบไอ้นี่
เรื่องอะไร อืม
ขนาดเบ้นเป็นสาย
ไหม
ก็เขาถามไงก็
ฟาดเบ้น
เกิดจะเกรงเลยนะคือไม่ใช่อะไรเพราะว่า
ตอบอย่างงั้นเออถามยังไงก็ตอบงั้นเออ
ดู skill ของการคุยของเขาแล้วเนี่ย
เออ
skill คืออะไรอ่ะ
skill คือนะ
ฮะ
ผิวพรรณหรือเปล่าหรือยังไง
เขาพูดนะ
เขาพูด
เทคนิคในการพูดของ
อ
อ๋อเทคนิค
เขานี่
า
แปลว่าอะไรอ่ะ
แบบว่า
เทคนิค เทกานิก ก็คือ
โอ้จะใช้แต่ภาษาที่ค่อยไม่รู้เลย
อ๋อเหรอ เทกานิก
ป่านะ
มาเที่ยวนี้นี่
อา อือฮึ
โอ้โหนะ
นี่เขาก็จอดรถมารอกันแล้ว
นะ
ณ จุดนี้ ณ จุดนี้นะครับ FC
จุดพีคจุดพีค
ด้านนี้เลยเนาะ
มารอกันแล้ว ณ จุดนี้
โอ้โหสุดยอดมากนะ
โอ้โฮ
เดี๋ยวโทรถามก็ที่เราคุยกันเมื่อกี้นะคะก็ประมาณนี้
นี่นะครับ เอาว่า ประมาณนี้เนาะ
แต่รู้สึกว่าแอดเบนได้อ่านบทความนี้แล้วนะคะรู้สึก
อืม เหรอ โอเคไหม
โอเคมาก
อ๋อ
โอ้เก้าอี้เขาปักหลักแล้วเราไปเอาเก้าอี้เรามาปักหลัก
ปักหลักแล้วเก้าอี้นะ เขาน่าจะมีเตียง
โอ้ขากล้องเบนมันเล็กอ่ะเดี๋ยวกลับไปเอาขากล้องใหญ่ก่อนนะ
เออ อ๋อ เหรอ
<laughs>
ไปอันนี้ยังไม่มีขากล้องเลย
เออ
ห่อเข่ากับ
เหรอ
ว่าออกมานั่งเล่นเฉย
แจว ห่อเข่ากับแจวหัวโปกมานำเด้อ
อ๋อเนาะไม่ได้จริงจังอะเนาะ
ๆและเครื่องนั้นน่ะชาร์จแบตไว้
แจ่วก็ตำที่นี่ค่ะป๋าเดี๋ยวจะตำให้กินที่นี่เลย
อืมนี่นะ FC นะครับผม ก็
คุณอุ๋ยครับ
คิดฮอดเห็น
สวัสดีครับคุณอุ๋ย
หลังคาบ้านนะครับ
คุณต้อม เอา
นี่นะครับนักข่าว มาให้กำลังใจพี่แดง
ช่องผมนี่
ขอบคุณมากครับผมนะครับตอนนี้
เอาไปจ่อช่องผมเลย
ก็มากันเยอะแยะนะ
ไลฟ์สด
โอ๊ตเชียงใหม่นะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามา
ต้อม หูบ่
ลุงเพิ่งออกจาก
ลุงเที่ยงคืนปีหนึ่งค่อยมาเข้าบ้าน
นาเหรอครับโอ้โฮงานนี้ถ้าเพิ่งออกจากนาก็เพลินแล้วงานนี้
โอ้โห <laughs> เพิ่งออกจากนาใช่ไหมคะเที่ยงคืนค่อยย่างก็ได้ค่ะ
อะฮะ เหรอ โอ้โฮตายแล้ว
เอาช่องไปจ่อเลย
นักข่าวคนนี้
ช่องไปจ่อเลย
<laughs> นี่นะสิอ่ะปักหลักนะ
ที่เจอลุงป้าที่ช่อง 8 วันที่ไปออกรายการใช่ครับผมน่าจะเป็นอย่างงั้นนะครับ FC
พี่หญิงหญิงหวัดดีนะคะพี่กล้วยด้วยนะคะพี่มาลีนะ
คุณมดนะครับสวัสดีครับผมนะครับตอนนี้ก็
โอ้ สุดยอดนะ ช่องโจ้ลุงจิมช่องไดเอ็มส้มแบ้
กันเยอะแยะมากมายเนาะ ไม่ได้ไปไหนกันแล้วงานนี้นะครับ เสียงมาเลยค่ะ ช่องจริง
มีเด็กเยอะเลยกินไม่หมด
มั้งไม่จริง มั้งล่ะ
ขอบคุณค่ะป้าต้อย
อัดคลิป
เออ
ได้ไหม
<coughs> นี่นะครับก็
คลิปไปเลย
บุญญาภานะครับ สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีนะครับทุกๆ
หนึ่งกำลังใจนะคะขอบคุณนะคะคุณลีนะคะ
ปีหนึ่งจ่ายปี
ท่านนะครับงาน
ใจนะคุณไทย
หนึ่งนะ
นี้
ค่ะ
ก็มากันแล้วนี่ตั้งรอกันทีเดียวนะครับ
ปีหนึ่งจ่าย
ตอนนี้ ตั้งรอ
รวบยอดปีหนึ่ง
นะครับ ก็เอาโต๊ะเอาอะไรมานั่งกันทีเดียว เขาก็มีโต๊ะมานั่ง
เราละคะ
มีซัมเมอร์มานอนด้วยก็มีนะ น่าจะเป็นนอนเฝ้ากันเลยหรือเปล่าคืนนี้นะครับ
ก็ไปตรวจสอบ เดี๋ยว ช่องหนึ่งนะ
ไม่แน่ใจนะ FC นะ บอกนักข่าวเข้าไปถาม น่าจะแวะแล้วล่ะนะ แอดว่านะ
อือฮึ
น่าจะแวะใน
อ๋อพี่เปลี่ยนชื่อเป็นแอดแล้วใช่ไหมพี่เดี๋ยว
ผมแอดในช่องนะครับผม
อ๋อเมื่อพี่เปลี่ยนชื่อเป็นแอด
เดี๋ยวเราไปอุปกรณ์กันนะ
คือ พูดง่ายๆ
วิชาการ
นักข่าวนะครับ เขาน่าจะแวะเข้าไปข้างในแล้วนะ
อุปกรณ์ก่อน
ต้องส้นกันก่อนอ้วนครับ
เขาน่าจะแวะ
มาเที่ยวนี่
เอ้า
ฮะ
อยู่ดี
กินดี
แอดเบน
กินดีโพดโอ
อยู่ดีเนาะ
กินดี
แอดเบน
้ย
อยู่ดี
แอดเบน
หน้าก็ขาวตัวก็อ้วนอองตองอองตองอยู่
นักข่าวเนี่ยเขาแวะ เข้าไปในนั้นไหม
ใช่ค่ะเข้าจากจำปาดงแล้ว
เขาแวะไปแล้วใช่ไหม
โพดแล้ว
ค่ะ
ไม่แวะตรงเนี้ยนะ
เอ้ยไม่ทราบอันนี้
อ๋อเหรอ
แต่น่าจะตรงมาที่นี่เลยนะ
เหรอ นึกว่าแวะเข้าไปหา ทางนี้ก่อนผู้
ไม่อะค่ะยังนะคะ
อ่า
แต่ไม่รู้ว่าถ้าเขาเข้ามาวันอื่นแต่
กลัวพี่ยูจะหนักเลยที่
อ๋อ
โดยรวมแล้ว
อ๋อคุณต้อมบอก
คือที่เห็น
หือ
คือถ้าไปก็ไป
วิ่งมาติดๆเนี้ยคือเขาอยู่ที่นี่
ตัดไปแล้วก็ไปใส่
เขาอยู่ที่นี่เลยใช่
เสียง
เข้ามา
ไหม
เพลง
จอดที่นี่เลย
อืม
เบาๆคอ
เป็น
คราวเนี้ยนักFC
เบาๆเอาได้
เขาถามว่าเขาได้แวะเข้าไปเยี่ยมเยียนทางนู้นหรือยังไปสัมภาษณ์หรือยังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
สวัสดี ทำไมนักข่าวไม่ได้ทำข่าวบ้านสามหลังล่ะทำไมคน
ไม่ก็ไลฟ์สดของตัว
อืม
สนใจลุงมากกว่า
เองแล้วก็เล่า
คุณชุมพล
นี่นะครับ
เอาแต่รูป
คะคุณชุมพล
นักข่าว
ไปโชว์ก็ได้
ถามเข้ามานี้นะคะแอดว่า
ถ่าย ทอด กะ
คุณชุมพล
ไปช่อง
โงก
อาจนะ
2เนอะ
เขาบอก
FC ไปช่อง2นะ
ดอกใหญ่มากนะครับโอ้
กำลัง
ใช่ไหม นักข่าวไปพักที่รีสอร์ท
ไปขึ้นช่อง2 ครับ คุณอุ๋ย
นี่
อ๋อ
คุณแทน
เอออ๋อไลฟ์สดใช่ไหม
เห็นไหม ใช่
อ๋อสดอยู่ อา อันนี้ผ่านไปแล้วใช่ไหม
คุณวราพร
นี่ไงกำลังสัมภาษณ์อยู่
อ๋อสัมภาษณ์
คุณมังออน
นี่ค่ะ
อยู่นะ
FC นะ
เออ
ก็
กำลังสดอยู่
พี่ช่อง 8ออนไลน์นะตอนนี้นะ
ช่อง8 อะไรแอด เบนซ์แม่พีน่ารัก
โอเคนะไปช่อง
ช่วยกัน
ขอบคุณ
2แล้ว
ดูแล
ค่ะ
เดี๋ยวลงช่องนี้นะครับ
นะครับ อา
ไปเลย
นี่นะคะ หนูก็ทำแผ่นภาพสวยมากเลยนะ
ภาพไม่ชัดเหรอ อืม
โอ้บอสกำลังเดินทางนะ
ภาพชัดหรือเปล่านะครับอ๋อบอสกำลังออกเดินทางมาแล้ว
บันเทิงแน่วันนี้พี่ตั้ม
ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นฮะ
พี่ตั้มบอกบันเทิงแน่วันนี้
วันนี้เลยเหรอ
อืม
เป็นไงเขามีไอ้ มหรสพเหรอหรือยังไง วันนี้เขาไม่ได้จัดมหรสพนะ
ไม่มีนะ
ไม่มี ขาด
อืม
ชัดหรือเปล่านะ FC นะครับผม ภาพอาจจะไม่ชัดเท่าไรเนาะ
จะค่ำแล้วนะ
จะค่ำแล้วใช่ไหม
ใช่
ไฟเดี๋ยวก็ติด ข้างหน้าเนี่ย
เดี๋ยวไฟก็ติดข้างหน้า
จะหลับตา
อืม
ใช่ไหม
ลงไปได้อย่างไร
โอ้โฮเพราะยุงมันกัด
<laughs>
ไอ้พวกนี้ต้องใช้อัศวิน
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
คุณแก้วตานะ
เห็นไหม
สวัสดีด้วยนะคะ หัวใจบวกๆให้
อาสัมภาษณ์
แอดเวนต์นะคะ ก็
อ๋อเขาชอบสัมภาษณ์ไม่ใช่เหรอ
วันนี้ก็มีพี่ๆนะ ของเราหลายๆช่องเลยนะคะ ก็
แกไม่ได้จอดรถไง
มาอยู่ที่นี่ ค่ะ
จอมยุทธแกไม่ได้จอดรถถ้าจอดรถก็จะสัมภาษณ์อยู่นะ
ใช่ค่ะ
เออถ้าจอดรถก็จะสัมภาษณ์แต่นี่แกไม่ได้จอดรถไง
อืม
เออ
แกขับเลยไปเลย
ขับเลยไปเลย
ใช
เอ่อจริงๆจริง
เลยไปประเทศเลยอ่ะจังหวัดเลยอ่ะ
ไปนู่นเลยไปในกกตงกกตูมน่ะไม่รู้ว่าแกมีธุระปะปังอะไรหรือเปล่า
เหรอ
อืม
เออ เพราะว่าแกชอบให้สัมภาษณ์
ใช่ไหม
เห็นเขาว่าอย่างงั้นนะ
ไปเถียงนาเต็มเลยสามหลังเขารวมตัวกันอยู่ที่นั่นครบทุกคนครับอ๋อเขาเข้าไปในเถียงนาแล้ว
โอ้โฮ เหรอ อ๋อที่นั่นใช่ไหม อ๋อเขาไปแล้วใช่
ยังไง
อ๋อ
ไหมเถียงนางนี่ไง
ใช่
เขาเข้าไปในเถียงนาแล้วอ๋อเข้าไปแล้วเขาต้องแวะอยู่แล้ว
เข้าไปแล้ว อืม อืม
เนี่ยเหรอ
อาเขาต้องแวะเข้าไปอยู่แล้ว
แล้วเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วน่าจะเสร็จแล้วก็มาเนี่ยจุดสุดท้ายแล้วล่ะ
จุดสุดท้าย
อืม
ใช่ตอนนี้ก็คือปักหลักรอนะรอ
ใช่ไหม ปักหลักรออยู่
ใช่ป้าขอกระเป๋าข้างหลัง
อืม อาได้ครับผม
ผลลำบากลากไม้มาแล้วมันนี่
อะ ก็
ป๋าเดียนไปทำเมนูก่อนนะ
อืมทำเมนูเหรออ้าวเลิก
ใช่
ทำแล้วใช่ไหม
เริ่มทำสิคะ
ไม่ไม่ใช่พูดได้ว่าเลิกแล้วใช่ไหมไม่มาอีกแล้วโอเค
ไม่งั้น เออ
เออ เดี๋ยวรอให้ลุงมาก่อนค่อยกลับนะ
นะก็นี่แหละ
เออ เรารีบไปรีบมา
อืม
เออ
นุชซ่าสวัสดีครับออนสวัสดีครับ
เขาเรียกว่าน้ำขึ้นให้รีบตัก
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อุ้ยวันนี้จะได้กินข้าวอยู่วะเนาะ
อืม
แอดบัตรหนึ่งข้าว
นักข่าวมาถึงเร็วจัง
อ๋อก็ให้แอดบัตรเขาทำกับข้าวไปเสียเลยสิเราบอกไม่ว่าง
จริง มีกับข้าวแล้ว
เออ เราบอกไม่ว่างก็พอเพราะว่าเราทำงานอยู่ นะ